สวัสดีครับ พบกับ channel KAMSING Family นี่ครับเพื่อนโบนะฮะ
เปลี่ยน วันนี้มาดู อะไร
มาดู เรอัลมาดริดแข่งกับบาร์เซโลนานะฮะ
เอ้ยไม่ใช่แล้ว บอลไทย
แข่งทีมชาติไทยกับโนเกียฮะ สโลวาเกียฮะ
<laughs> สโลวาเกียนะคะ โอ้โห นักเตะทีมชาติในอนาคตปะเนี่ย โอ้โหไทยแลนด์ไทยแลนด์ เนื่องจากว่าเรามาดูบอลนะคะ เราก็เลยไม่เอากล้องมานะคะ เพราะว่ามันจะเกะกะไง วันนี้เราก็เลยขอใช้โทรศัพท์ในการถ่าย
ที่ใช่อะไรก็เป็นไปได้ อยากทราบว่าคุณแหลมคิดว่ามันจริงไหมคะ
ไหวไหม ได้ไหม ให้นักพึ่งถ่ายดีกว่าไหม เฮ้โบ๊ทเฮ้
อุ้ยแม่
ดีไหมโบ๊ท เข้ามาแล้ว ว่าไงคะ ทีมชาติไทยในอนาคต
ทีมชาติไทยนะฮะ แต่บอสอยู่เมืองทองนะฮะบอสเดี๋ยวปีหน้าบอสจะมาค้าทีมชาติไทยฮะ ไม่รู้จะอยู่หอได้หรือเปล่า
10 ปีหรือเปล่า
10 ปีข้างหน้านะฮะ
20 ปีหรือเปล่า
20 ปีนะฮะบอสจะมาอยู่นะฮะ
10 ปีก็พอ
ตอนนี้นะคะเราหาที่นั่งได้แล้ว โอ้ อยู่ข้างๆกองเชียร์ แต่ได้บัตร VIP แต่นั่งข้างกองเชียร์ เพราะเราอยากได้บรรยากาศวันนี้ อยากถ่ายรูปอ่ะทุกคน
เอามาอะไรนะบอส
เข้ามาดูบอล
เขามาบอลกันแต่พี่เบสมาทำอะไร
มาถ่ายรูป
อยากไปเต้นด้วยจังเลย โบ๊ทมีค้าหน่อยทำงานหน่อย
ไปเลย ดูดิบอสตัวใหญ่อ่ะดูตัวใหญ่
เน่ก็ดูเธอนั่ง
เมื่อดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิมและ
ร้องให้กิ๊กเหรอ่ะร้องให้แฟนเหรอ จะเริ่มแล้วค่ะจะเริ่มแล้ว โบ๊ทหันมายิ้มหน่อย ทำดีๆ หมดครึ่งแรกแล้วนะคะ จะถ่ายดู ตอนนี้สกอร์ 1-2
สกอร์ 1-2 นะ แต่โบทจะท่อง2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10
เคยเล่นแล้วมุกเนี้ย เป็นไงคะน้องน่ารักไหม
โอ้ย
ขอถ่ายรูปด้วยกำเราไหลเลยเหรอ
ว่า นี้ ต้องแบบแม่หญิงจันวาดอะใช้ได้เลยอะ
น่าเกลียด
อุ้ย
อันไหนเป่าปีดแบบเขาเป่าดิ ไม่
ฟังไม่เป็น
เป่าไม่เป็นหรือมันไม่ติด
มันไม่ติด
กรีดเอาเถอะ
ทีมชาติไทยได้แก่หมายเลข10ภูวรักษ์คำเสง
ไทยแลนด์ โอ้ยไม่ต้องเศร้า เอ้ย เปลี่ยนชุดเฉย
จะเห็นเพื่อนอะไร
<laughs>
ขอบคุณครับ ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่เรากำลังกลับ
เรากำลังกันนะสรุป ทีมชาติไทยนะฮะได้แพ้ให้กับทีมโนเกียนะฮะ
เท่าไหร่กี่ประตู
2 3 2 2 2 2 3 6ฮะ
ค่ะ เอ้ย มุก5 บาท10 บาท
โบก็เอา3
นี่เรากำลังกลับแล้ว บ๊ายบายราชมังไว้เจอกันใหม่
ต่อไปนะฮะเราจะพาไปสนาม FCB บาร์เซโลนาฮะแคมป์นู สนามแคมป์นู
SCG เมืองทองก็พอต่อไปเป็น5 บาทได้ปะ
ได้เอ้ยไม่เอาเอา1
เอาใหม่
บาท
ไม่มีเหรียญ1 บาทมีแต่เหรียญ5 บาท
เอา5 บาทก็ได้ โอ้ย โอ้ยเจ็บ
อะไร อะไร
เหรียญบาท โอ้ย
โอ้ยเอาคืนมาเลยเอาคืนมาเลย
เหรียญบาท เหรียญบาทเหรียญบาท
โอ้ยเจ็บ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเหรียญบาท
มุกนี้นะฮะใช้ได้นะฮะต้องจดลิขสิทธิ์แอป TikTok นะฮะเพราะว่าเอามาจากแอป TikTok นะฮะ
วินค่ะพี่วิน
มาพักที่โรงแรมเหรอพี่
ไม่ครับมาจอดรถที่โรงแรมครับเพ
หาที่จอดแถว FPT อ่ะ
ราะที่นี่มันไม่ให้จอดครับ เนี่ยผมมาแข่งบอลตรงเนี้ยแพ้
โบ๊ทคะ
อ๋อครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้โบ๊ทนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โบ๊ทด้วยนะครับ อย่าลืมนะ Subscribe กับกระดิ่ง นะตาย